จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่สี่สิบสาม บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ยุ่นเสี่ยวเต่ากับจางเต๋อ คนหนึ่งอยู่ในวัยเยาว์อีกคนหนึ่งแก่ชรา สามารถเดินอยู่หน้าสุดแต่กลับมีโลหิตไหลออกมาที่มุมปาก เหงื่อไหลอาบไปทั่วร่าง มันเป็นการทดสอบความอดทนที่น่ากลัวจริงๆด้วย หลัวซิวเคยได้ยินหยุ่นเสี่ยวเตาบอกว่ามีอยู่หลายครั้งที่ไม่มีใครผ่านการทดสอบ ครั้งที่สองไปได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เวลาผ่านไปทีละน้อยหยุ่นเสี่ยวเตากับจางเต๋ออยู่ห่างจากผู้อาวุโสตันประมาณสิบกว่าจัง แต่ทุกก้าวที่พวกเขาเดินออกไปล้วนยากเย็นราวกับว่าเท้าของเขาหนักพันชั่งหมื่นชั่ง จางเต๋อทนไม่ไหวต่อไป เขาทั้งสองข้างเขาทรุดลงกับพื้นพร้อมกับกากเลือดออกมาเต็มปาก แต่เขาก็ยังคงคลานต่อไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เขาเป็นลูกศิษย์สายนอกสำนักมานานจนอายุเขามากขนาดนี้แล้ว และถูกหลายคนพูดจาเสียดสีเย้ยหยันมานักต่อนักแล้วบัดนี้อีกนิดเดียวเขาก็จะผ่านการทดสอบรอบที่สองดังนั้นเขาจึงกัดฟันแน่นจะยอมแพ้ไม่ได้การทดสอบครั้งก่อนๆหยุ่นเสี่ยวเตากับจางเต๋อถูกคัดออกในรอบนี้ พวกเขาต่างรู้สึกถึงความยากของมันเป็นอย่างดี ดังนั้นหลังจากเมื่อครู่ที่พวกเขารู้ว่าหลัวซิวได้รับการเอาใจใส่เป็นพิเศษ จึงรู้ทันทีว่าหลัวซิวแทบไร้ความหวัง แม้ว่าหยุ่นเสี่ยวเตา จะอายุเพียงสิบหกปีแต่เขากลับร้ายกาจกว่าจางเต๋อ ถึงขั้นที่เดินผ่านมาแล้วสุดท้ายเขาก็มาถึงด้านหลังผู้อาวุโสตันความกดดันนั้นหายไปทันที เขานอนกางแขนกางขาลงบนพื้นพร้อมกับหอบหายใจอย่างแรง อีกทั้งยังได้กินยาลงไปหนึ่งเม็ดเพื่อฟื้นฟูพลัง อีกไม่นานก็จะมีการทดสอบรอบที่สามซึ่งมันก็โหดร้ายยิ่งกว่า ผู้เฒ่าจางท่านอดทนเขาไว้ยุนเสี่ยวเตากำหมัดแน่นพร้อมตะโกน เขารู้ดีถึงความยากลำบากนั้น และเข้าใจถึงความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของการอยากผ่านการทดสอบครั้งนี้ไปให้ได้ จางเต๋อตะโกนออกมาในที่สุดก็ใช้หัวเข่าเดินแทนขา มาจนถึงอีกด้านหนึ่งของจัตุรัสได้สำเร็จยามนี้คนอื่นที่อยู่ด้านหลังต่างทยอยกันล้มลงไปทีละคนสองคน และยอมแพ้ไปในที่สุด บางคนถึงกับได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่บรรดาลูกศิษย์สามร้อยคน ไม่นึกว่าจะมีเพียงสองคนเท่านั้นที่ผ่านการทดสอบในรอบนี้ หลัวซิว ยืนอยู่ด้านหลังของพวกเขามาตลอดเขามองเห็นกับตาตัวเองว่า คนที่ยอมแพ้พวกนั้นจากไปอย่างจนปัญญาแค่ไหนทุรักทุเลเพียงใด ตอนนี้ มีเพียงหลัวซิวที่ยังไม่ได้เริ่มเดิน ทุกคนต่างไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุผลใด บุคคลสูงส่งอย่างผู้อาวุโสตันถึงได้มีอคติกับหลัวซิวเช่นนี้ แม้ว่าทุกเรื่องที่หลัวซิวทำนั้นมันน่าประหลาดใจ แต่เขาคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่หลัวซิวควรต้องทำหลัวซิวถึงข่าวเจ้าแล้วจะเลือกยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้ มิฉะนั้นเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานทางร่างกายถึงขั้นที่อาจจะทำให้เจ้าหมดอนาคตเพราะมัน เสียงของผู้อาวุโสตันเยือกเย็นไร้ที่เปรียบ ทุกคนไม่อาจเข้าใจได้ว่าเพราะเหตุใดนางถึงได้เคียดแค้นหลัวซิวถึงเพียงนี้ไรเสีย หลัวซิวก็เป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เหตุใดบุคคลที่มีชื่อเสียงใหญ่โตในทวีปเฉินหวูอย่างนางถึงได้เกลียดเขานัก หลัวซิวก็ไม่รู้ว่าตนไปทำอะไรให้กับผู้อาวุโสคนนี้ขุ่นเคืองไม่วันยอมแพ้หรอก เสียงของหลัวซิวหนักแน่นมีพลัง แพร่กระจายไปทั่วทุกทิศทาง อย่างนี้ผู้คนโดยรอบถึงตระหนักได้ว่าหลัวซิวเองก็กำลังต่อต้านแรงกดดันพวกนั้นอยู่เช่นกัน แต่กลับยังคงยืนเหยียดตัวตรงได้ ความแข็งแกร่งเช่นนี้ไม่ใช่พวกสิ่งที่พวกเขาจะสามารถทัดเทียมได้ ในจัตุรัส ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่ได้จากไป มียอดฝีมือจากแดนสัจยุทธมีศิษย์สายในและยังมีศิษย์สายนอกที่ไม่ผ่านการทดสอบเมื่อสักครู่ พวกเขาล้วนอยากดูว่าผู้อาวุโสตันจะปฏิบัติกับหลัวซิวอย่างไร เช่นนั้นก็เริ่มได้ ผู้อาวุโสตันกล่าวขึ้นด้วยเสียงต่ำในใจก็ยังมีความขุ่นเคืองอยู่บ้าง สิ้นเสียงทุกคนรู้สึกเพียงว่าในจัตุรัส มีคลื่นพลังความร้อนกลุ่มหนึ่งทะลักออกมา แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือพวกเขาพบว่าพื้นที่แข็งและหนาซึ่งอยู่ในจัตุรัสพวกนี้กระเบื้องเคลื่อนตัวขึ้นลงราวกับการขึ้นลงเหมือนน้ำในทะเล ตามมาด้วย การสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับว่าทั่วทั้งสำนักไทอู่กำลังสั่นไหว พื้นอิฐที่ทั้งหนาและใหญ่ของจัตุรัส พลันเปลี่ยนแปลงเป็นผุยผงเนื่องจากแรงสั่นสะเทือน ภาพในเวลาต่อมา ยิ่งทำให้ทุกคนต้องสูดลมหายใจเข้าอย่างเย็นเฉียบ พื้นที่ทำขึ้นเป็นพิเศษพวกนั้น กลายเป็นผุยผงไปในผายพริบตา สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือด้านล่างอิฐยังมีอีกชั้นที่เป็นเหมือนโลหะ มองดูแล้วมันแข็งแรงเป็นพิเศษ ชายชราผู้หนึ่งเก็บก้อนหินขึ้นมาแล้วโยนมันเข้าไปในจัตุรัส เพียงพริบตาเดียวอิฐก้อนนั้นก็กลายเป็นผุยผง พลังกดดันเช่นนี้แข็งแกร่งกว่าตอนที่หยุ่นเสียวเตาเผชิญเมื่อสักครู่ซะอีก แถมมันยังร้อนสุดขั้วอีกด้วย หากมาถึงด้านในข้าได้ จะนับว่าเจ้าผ่านการทดสอบนี้ ผู้อาวุโสตันยืนอยู่ที่เดิมตลอดเวลานางไม่ได้ขยับไปทางไหนแต่กลับทำให้ทั่วทั้งจัตุรัสกลายเป็นทะเลราวาขึ้นมาได้ในชั่วพริบตา บนร่างของหลัวซิว มีเหงื่อเย็นไหลออกมามากยิ่งขึ้น เขาสัมผัสได้ว่าพลังกดดันที่กดทับลงมานั้นมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อสักครู่หลายเท่าตัวนัก ซึ่งมันหนักหนาสาหัสยิ่งนัก ทุกคน กลั้นลมหายใจจ้องมองไปยังหลัวซิว บางคนรู้สึกเวทนาสงสารบางคนก็เอาใจช่วยให้เขาผ่านพ้นภัยพิบัตินี้ แต่มีบางคนที่สมน้ำหน้าเขาที่รนหาเรื่อง ที่สร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้อาวุโสตัน ยามนี้บนร่างของหลัวซิวลุกโชนด้วยเปลวไฟ เสื้อผ้าไม่อาจทนต่อความร้อนของปราณแท้อันรุนแรงที่ผู้อาวุโสตันปลดปล่อยออกมาได้ มันถูกเผาไหม้ไปจนหมดสิ้นทันที ทว่า หลัวซิวกลับยังคงไม่เป็นอะไร เขาสามารถทนรับอุณหภูมิเช่นนี้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แถมเขายังปลดปล่อยเปลวเพลิงออกมาปกปิดส่วนกลางของร่างกายเขาได้อีกด้วย กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งบนร่างกายของหลัวซิวกลายเป็นสีแดง แม้แรงกดดันจะขึ้นเพิ่มขึ้น แต่หลังของเขาก็ยังคงยืดตรงดวงตากระจ่างใสเหมือนเดิม เขาจ้องมองดวงตาซึ่งรุกโชนด้วยเปลวเพลิงของผู้อาวุโสตัน ที่อยู่ห่างออกไป หลัวซิวก้าวมาอย่างหนึ่งก้าว ร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง พื้นโลหะที่เหยียบอยู่นั้นร้อนเผาทว่าวิชาเทพวิหกเพลิงที่เขาฝึกฝนมามันสามารถช่วยเขาต้านทานความร้อนที่แผดเผาชนิดได้ เมื่อเห็นหลัวซิวเริ่มขยับ ผู้คนต่างรู้สึกประทับใจ พวกเขาไม่คาดคิดว่าหลัวซิวจะยังสามารถเคลื่อนไหวภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ได้อีก พึงต้องรู้ไว้ว่า เขาเป็นคนที่แม้แต่ศิษย์สายในยังไม่กล้าลองดีด้วย หลัวซิวเป็นเพียงศิษย์สายนอกคนหนึ่งที่เป็นเพียงนักสู้ระดับเก้าเท่านั้น หลัวซิว ก้าวเดินอย่างเนิบช้า พอทุกย่างก้าวนั้นมันช่างยากเย็น เขาใช้ปราณแท้ทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อพยุงร่างกายไว้ ทั้งที่นั่นก็คือปราณแท้เฉียนคุนทว่า ก็ยังทำให้เขาเดินได้ยากเย็นถึงเพียงนี้ ผ่านไปครึ่งชั่วยามแล้ว ผู้คนมองเห็นทุกย่างก้าวของหลัวซิวได้อย่างชัดเจน แม้ว่าจะเป็นระยะทางสั้นๆแต่ก็ดูเหมือนว่าหลัวซิวเดินมานานนับร้อยปีแล้ว ผู้อาวุโสตันหัวเราะเสียงเย็นอยู่ในลำคอจากนั้นก็เห็นเพียงหลัวซิวกระอักเลือดออกมาดังอัก ไม่ว่าผู้ใดก็ดูออกว่าผู้อาวุโสตันเพิ่มแรงกดดันมากขึ้น นี่มันไม่ยุติธรรมเลยแม้ว่าทุกคนจะคิดเช่นนี้หากแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดมันออกมา พวกเขารู้ว่าเรียวซิวจะไม่สามารถเดินไปจนสุดทางได้ แต่ก็นับถือเรียวซิวอย่างมากเพราะเรียวซิวรู้ทั้งรู้ว่าเส้นทางยากลำบากแต่กลับไม่ยอมแพ้กัดฟันและเดินหน้าต่อไป เวลาไหลผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทุกย่างก้าวของหลัวซิวสั่นคลอนจิตใจของผู้คนทุกคน ต่างก็คิดว่า เมื่อหลัวซิวเดินไปหนึ่งก้าวต้องล้มลงอย่างแน่นอนแต่ หลัวซิวกลับไม่เป็นเช่นนั้น และยังคงเดินไปอย่างทีละก้าวอย่างมั่นคง เขาก็อักเลือดออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า เลือดหยดลงบนพื้นโลหะและระเหยไปในพริบตาเพราะความร้อนของพื้นจะโดยจัด ข้าบอกให้เจ้าอยู่ฝึกฝนที่ฝ่ายนอก เจ้าก็ควรทำเช่นนั้น ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าผ่านการประเมินรอบที่สองไปได้ เสียงของผู้อาวุโสตันสั่นเครือเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่านางกำลังโกรธ นางก็ไม่คิดเช่นกันว่าหลัวซิวจะมาถึงตรงหน้านางได้ เมื่อเสียงของนางเปล่งออก หลัวซิวก็กรีดร้องและคุกเข่าลงทันที ผู้อาวุโสตัน ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้หลัวซิวผ่านดังนั้นนางจึงเพิ่มแรงกดดันมากขึ้นอีก หลัวซิวหัวเราะออกมาเบาๆอย่างกระทันนั้นและกล่าวด้วยเสียงตัน แม้แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเหตุใด ท่านถึงทำกับข้าเช่นนี้ แต่ข้าจะไม่มีทางยอมจำนนต่อท่าน ข้าต้องผ่านประเมินรอบสองนี้ให้ได้ ภายในลานจัตุรัสเงียบมากทุกคน ต่างได้ยินคำพูดของหลัวซิว หลังจากที่หลัวซิวกระอักเลือดออกมาเขากลับยืนขึ้นมาได้อีกครั้ง ก่อนจะระเบิดเสียงดังลั่นต่อให้ข้าต้องตายข้าจะไม่มีวันก้มหัวให้ท่าน ไม่มีทางยอมจำนนนี่คือคำที่หลัวซิวบอกตัวเองอยู่ในใจส่วนซูเมเหยากับไปโยโย่นั้นเงียบงันไปแล้ว ดูเหมือนว่าพวกนางจะยอมให้หลัวซิวทำเรื่องเสี่ยงอันตรายครั้งนี้ ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกประทับใจกับจิตวิญญาณอันไม่ย่อท้อของหลัวซิวอย่างลึกซึ้ง จะมดปลวกไร้ค่า เสียงของผู้อาวุโสตันราวกับกัดฟันพูดฟังดูแล้วเหมือนตอนนี้นางกำลังโกรธจัด หลัวซิว เพิ่งเดินไปไม่กี่ก้าวก็ล้มลงไปอีกครั้ง ครั้งนี้เขานอนอยู่บนพื้นทั่วร่างกายเขาเต็มไปด้วยเลือด ท่านก็เคยเป็นมดปลวกมาเหมือนกันไม่ใช่หรือ สักวันหนึ่ง มดปลวกเช่นข้าจะต้องก้าวข้ามท่านได้แน่หลัวซิวกัดฟันพูดอย่างไม่ยอมจำนน ถึงแม้เสียงเขาจะอ่อนแรงลง แต่ฟังแล้วกลับเต็มไปด้วยความห้าวหาญ หลัวซิว ไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้แต่เขากลับคืบคลานไปทีละน้อยด้วยร่างกายที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดแดงฉาน พี่ใหญ่หลัว หยุนเสียวเต่ามองไปยังหลัวซิวน้ำตาของเขาคลอเบ้า เขาจำได้ว่าตอนนั้นเขายอมแพ้เพียงเพราะทรมานมากเกินไป แต่ตอนนี้หลัวซิวทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อที่ให้ผ่านการประเมินรอบที่สอง เขาแค่ไม่อยากก้มหัวให้สตรีที่แข็งแกร่งผู้นี้แม้ว่าตัวเองจะเป็นเพียงมดปลวกก็ตาม พี่ใหญ่หลัว ท่านจะทำได้แน่อดทนไว้นะเดิมทีหยุนเสียเตาคิดว่าหลัวซิวหมดโอกาสแล้วแต่เขาคาดไม่ถึงว่าหลัวซิวจะสามารถยืนหยัดมาได้ถึงตอนนี้ดังนั้นเขาจะตะโกนขึ้นมาอย่างไม่อาจหาญหักห้ามใจได้อีก หลัวซิวพวกเราจะเข้าสู้ฝ่ายในด้วยกันหากในปีนี้ผู้เฒ่าเช่นข้ามีความมานะบากบั่นเช่นเจ้าก็คงไม่ต้องอยู่ที่สำนักนอกมานานขนาดนี้ จางเตอเองก็ได้รับอิทธิพลจากหลัวซิวมาไม่น้อย หลัวซิวอดทนไว้ เจ้าต้องทำได้แน่เสียงใครคนหนึ่งที่อยู่ในลานจัตุรัสร้องตะโกนขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ เมื่อเห็นหลัวซิวที่คลานอยู่บนพื้นร้อนผ่าเผาอย่างช้าๆกับเลือดที่บนร่างกายเขาระเหยหายไป ทุกคนต่างก็รู้สึกตกตะลึงกับภาพที่เห็นหลัวซิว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 เสียงผู้คนนับร้อยในลานจัตุรัสส่งเสียงร้องตะโกนอย่างพร้อมเพรียงกันเสียงนั้นดังกึกก้องไปถึงฟ้าสำนักไทอู่ในยามค่ำคืนนี้ ตกอยู่ในท่ามกลางเสียงร้องของศิษย์ที่ชวนให้ผู้คนรู้สึกฮึกเหิมขึ้น เมื่อได้ยินเสียงร้องตะโกนของฝูงชน หลัวซิว ก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันที เขาดิ้นรนคลานไปข้างหน้าโดยอาศัยปราณแท้ในร่างกายที่เหลืออยู่ไม่มากนัก ร่างกายของเขาถูกความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเล่นงานจนรู้สึกชา ตอนนี้เขาพยุงร่างกายให้ คลานต่อไปได้ด้วยความอุตสาหะมานะของเขาทั้งสิ้น ที่พวกเจ้าคิดกบฏใช่หรือไม่ ร่างกายบอบบางของผู้โสตันสั่นเทา คาดไปถึงว่าจะมีคนกล้าสนับสนุนหลัวซิวต่อหน้าต่อตานางมากมายขนาดนี้ นี่มันกำลังคิดกบฏต่อต้านนางชัดๆเลิกดิ้นรนได้แล้วมดปลวกก็คือมดปลวก น้ำเสียงของผู้โสตันแต่ไม่ได้ความโกรธแค้นพวกหลัวซิวอยู่ห่างจากนางเพียงสองก้าวเท่านั้น อ้า หลัวซิวส่งเสียงกรีดร้องจู่ๆบนมือหน้าขาวเขาก็มีเลือดออกเห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสตันตั้งใจทำเช่นนั้นนางเพิ่มแรงขึ้นอีก นี่เป็นการล้างแค้นส่วนตัวแต่ผู้อาวุโสตันเป็นผู้มีอำนาจมากเป็นอันดับสองของสำนักไทอู่และที่สำคัญไม่มีใครกล้าต่อต้านนาง มาดูกันว่าเจ้าจะมาได้อย่างไรอีก ผู้อาวุโสตันพ่นลมหายใจด้วยความโล่งอกแต่สายตาที่มุ่งมั่นของโลซิวทำให้นางไม่พอใจมาก <laughs> ทว่า หลัวซิว กลับหัวเราะออกมา อีกเพียงสองก้าวเท่านั้นนั่นไม่ใช่แค่ประตูสู่การทดสอบครั้งที่สามเท่านั้นแต่ยังเป็นจุดตัดสินระหว่างเขากับผู้อาวุโสตันด้วย แม้ว่าพลังของโลซิว จะด้อยกว่าผู้อาวุโสตันมากแต่ที่นี่เขาต้องเอาชนะผู้อาวุโสตันให้ได้ ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้หลัวซิวที่กำลังหัวเราะอยู่ จู่ๆเขาตะโกนออกมาและเห็นเปลวไฟโผล่พุ่งออกมาทางด้านหลังทันใดนั้นปีกขนาดใหญ่คู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนแผ่นหลังของเขาปีกนั้นกระพืออย่างรวดเร็วพร้อมกับปล่อยคลื่นไฟที่ร้อนระอุออกมายกร่างของซิวทะยานขึ้นไปแม้เพียงช่วงเวลาแค่ชั่วครู่แต่กลับพาร่างที่รับบาดเจ็บสาหัสของซิวไปอยู่ด้านหลังผู้โสตันแล้ว อ้า ผู้โสตันตกตะลึง อ้า เฮ้ ผู้คนที่อยู่รอบๆข้างจัตุรัสพากันส่งเสียงร้องด้วยความตกตะลึงเช่นกัน ที่แท้หลัวซิว ก็มีวิชาอย่างปีกพลังปราณแท้นี่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ล้ำค่าและหายากมากเลยในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดหลัวซิวทะยานผ่านระยะห่างสองก้าวนั้นและผ่านการประเมินครั้งที่สอง <laughs> ข้าผ่านการทดสอบครั้งที่สองแล้ว <laughs> หลัวซิว ที่นอนแผ่กายบนพื้นหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง แต่ร่างกายของเขาก็อ่อนล้าอย่างสิ้นเชิง พลางมองดูดวงจันทร์ที่สว่างสดใสบนท้องฟ้า และระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ในลานจัตุรัส ไม่มีใครกล่าวสิ่งใดออกมา พวกเขาฟังเสียงหัวเราะอันบ้าคลั่งของโลซิว ภายในใจของเขาทำได้เพียงตกใจตื่นเต้นอิจฉาและชื่นชม หยุดหัวเราะได้แล้ว ยังมีการทดสอบครั้งที่สามอยู่อีก หยุนเซียวเตาเช็ดน้ำตาที่ใบหน้าของตนแล้วยัดยาจำนวนหนึ่งเข้าปากของโลซิว บอกได้ทันทีว่ายาเหล่านี้เป็นยาวิเศษระดับวิญญาณจำนวนยาฟื้นฟูปราณแท้เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บภายในอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้มันทำให้หัวใจของโลซิวสั่นไหว นี่คือผงหยกขาวเอาไปใช้เถอะจูหลงเดินเข้ามาพร้อมกับโยน ขวดหยกให้กับหลัวซิว ผงหยกขาวโอสถวิญญาณระดับกลางเป็นยารักษาอาการบาดเจ็บที่ล้ำค่ามาก จูหลงผู้แสนตนีกลับเต็มใจที่จะมอบมันให้เขา ทำให้หลัวซิวและหยุนเสี่ยวเตามองมาที่จูหลงด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อนักเป็นต้องขอบคุณจูหลงพูดออกมาอย่างเย่อหยิ่ง หยุนเสี่ยวเตาและจางเต๋อรีบเอาผงยาในขวดหยกฟื้นฟูร่างกายของซิวออกมาอย่างรวดเร็ว มันเป็นผงยาที่มีลักษณะคล้ายหยกสีขาวทั้งใสและสวยงามมากโอโสตันศิษย์ขอบังอาจถามท่านสักหน่อยว่าทำไมท่านได้พุ่งเป้ามาที่ข้าแบบนี้ ท่านกำลังลงมือเพื่อล้างแค้นส่วนตัวใช่หรือไม่ เป็นไปไม่ได้ที่ในใจของเราซิวจะไม่โกรธ เมื่อครู่เขาทำท่าทางอวดดีต่อหน้าผู้อาวุโสตอนนี้เขาไม่กลัวอีกแล้ว ข้าบอกชัดเจนแล้วว่าเจ้ายังเด็กและกระตือรือร้น และข้าอยากให้เจ้าฝึกฝนทักษะของตนเองในสำนักนอกผู้อาวุโสตันไม่ได้โกรธเลยเมื่อมาถึงจุดนี้นางพูดอะไรไม่ได้อีกแล้ว ล้างแค้นส่วนตัวเลย <laughs> แล้วยังไงล่ะ ข้ามีพลังและสามารถทำอะไรก็ได้ที่ข้าต้องการ กฎของสำนักไทอู่ยับยั้งข้าไม่ได้หรอก กฎเหล่านั้น มีไว้ก็เพื่อคนอย่างเจ้าเท่านั้น ผู้อาวุโสตัน กล่าวออกมาอย่างเหยียดหยาม เจ้าอยากได้ความยุติธรรมกันหรือ ความเข้มแข็งก็คือความยุติธรรม ตราบใดที่ข้าพอใจ ข้าจะฆ่าเจ้าตอนนี้ก็ยังได้ยังจะมีใครกล้าว่าอะไรข้าอีก แล้วมันก็ไม่มีใครกล้าล้างแค้นให้เจ้า น้ำเสียงที่เย็นเยือกของผู้โสตันดังออกมา แต่สีหน้านางกลับไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆฉะนั้นได้จริงๆ แต่บางสิ่งมันก็ไม่แน่นอน เช่นเดียวกับที่ท่านหยุดข้าไม่ได้ และข้าก็ยังสามารถผ่านการประเมินครั้งที่สอง หลัวซิวยิ้มเยาะแต่ณวันหนึ่ง ข้ายังจะกลับมาใช่สิข้าเจ้าตอนนี้เลยก็เป็นไปได้ยุนเซียวเตากระจางเต๋อที่กำลังทายาให้กับหลัวซิวแต่มือของพวกเขานั้นสั่นเทาขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ เพราะเขาไม่คิดเลยว่าหลัวซิวจะมีความกล้า ต่อปากต่อคำกับผู้อาวุโสตันเช่นนี้ ต้องรู้นะว่าผู้อาวุโสตันมีอำนาจมากที่สุด นางอยู่ในตำแหน่งที่สองรองจากเจ้าสำนักไทอู่ ท่านใดนั้น ผู้อาวุโสตันก็หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะของนางแข็งทื่อคล้ายคนไม่เต็มใจ และมันดูไม่เป็นธรรมชาติทำให้ผู้คนที่ได้ยินต่างก็รู้สึกอึดอัดได้ได้ ข้าชักอยากจะรู้เช่นกันว่า เจ้าจะเติบโตไปได้อีกไกลแค่ไหน ข้าสัญญากับเจ้าว่าตราบใดที่เจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ เจ้าจะลงโทษข้าหรือให้ข้าแต่งงานกับเจ้าก็ย่อมได้ ผู้อาวุโสตันกล่าวมาเสียงดัง ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงอีกครั้ง หลัวซิวเองก็ประหลาดใจเช่นกัน แต่เขาก็ยังคงพูดติดตลก ข้าสีค้านจะแต่งงานกับเจ้า ดูทีหรือเจ้าสวมหน้ากากเช่นนี้บางทีเจ้าอาจน่าเกลียด ถึงตอนนั้นเป็นข้าที่ขาดทุนไม่ใช่หรือ หยุ่นเซียวเตาและจางเต๋อ อยากจะมือบีบปากร้ายๆของหลัวซิวเสียเหลือเกิน ที่เจ้าหมอนี่เอาแต่พูดคำอัปมงคลไม่หยุด เมื่อนั้นจูหลงก็เดินจากไปไกล โดยไม่หันกลับมามองหลัวซิว พลางกังวลว่าผู้อาวุโสตันจะโมโหขึ้นมานั่นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยสักนิดและผลกระทบอาจจะมากพอที่ทำให้เขาเดือดร้อนตามมารร้ายหลัวซิว เจ้าไม่รักชีวิตตัวเองเลยหรือ น้ำเสียงของผู้โสตันเย็นเยือก ถ้าข้ายังรักชีวิต งั้นข้าก็คงหนีไปแล้ว ท่านคิดว่าข้าดูเหมือนคนรักตัวกลัวตายอย่างนั้นน่ะหรือ โลซิวโต้ตอบอย่างสิ้นหวัง เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าอย่างนั้นหรือ ผู้โสตันก้าวเท้าเข้าไปทางหลัวซิว เปลวไฟสีม่วงพวยพุ่งออกมาปกคลุมมืออันละเอียดอ่อนประดุจหยกของนาง หลัวซิวตกตะลึง เมื่อเห็นเปลวเพลิงสีม่วงเขาเคยได้ยินสู่เหมยเหยาและปยโยกเล่าว่า มีเพียงผู้ที่มีจิตแห่งเพลิงเท่านั้นที่จะปลดปล่อยเปลวเพลิงสีม่วงออกมาได้ เช่นนั้น ก็มาเอาชีวิตข้าไป ต่อไปข้าจะได้ไม่ไปสู่ขอสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจเช่นท่าน และต่อไปท่านก็ไม่ต้องแต่งงานกับคนที่ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเช่นข้า โลซิวยังคงกล่าวไม่ยอมหยุด จนหยุนเสี่ยวเตาที่อยู่ใกล้ๆต้องใช้มือปิดปากเขาเอาไว้ ผู้อาวุโสตันดับเปลวเพลิงสีม่วงในมือของนาง ก่อนที่จะกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพูดคำไหนคำนั้นขอเพียงเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ ข้าจะแต่งงานกับเจ้า เมื่อถึงตอนนั้น เจ้าจะจัดการข้าอย่างไรก็แล้วแต่เจ้า ก็รูปร่างของข้าไม่ได้ด้อยไปกว่ารูมิงหยาคู่มั่นของเจ้าเลย ผู้อาวุโสตันกล่าวจบนางก็เหาะจากไป ยุนเซียวเตากับจางเตอต่างก็นิ่งค้าง ด้วยความตกตะลึงคิดไปถึงว่าเจ้ามาน้อยตัวนี้จะมีความกล้าหาญไปท้าทายผู้อาวุโสตันที่ศิษย์ในและนอกสำนักไม่กล้าล่วงเกิน จูหลง วิ่งเข้ามาใช้สองมือคว้าไหล่ของหลัวซิวไว้อย่างร้อนใจ ก่อนที่จะถามด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อว่า ลู่บิงหยาเป็นคู่หมั้นของเจ้าจริงๆเหรอ โดซิวเม้มปากและบอกว่า เจ้าไม่ได้ยินที่สตรีผู้นั้นกล่าวเมื่อครู่หรือ อีกอย่างข้าก็บอกเจ้าไปนานแล้วว่า มิ่งหยาเป็นคู่หมั้นของข้า เสียงของลู่บิงหยาเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในสำนักยุทธของทวีปเฉินวู่ เพราะนางเข้าสู่แดนสัจยุทธได้ตั้งแต่อายุสิบห้าอยู่ ก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนเช่นกัน เขาก็พบว่าตัวเองยังห่างชั้นกับลู่มิงหยาอยู่หลายขุมอย่างช่วยไม่ได้ ไอ้สารเลว ไอ้สารเลวสตรีที่ดีเช่นนั้นเหตุใดจึงยอมเป็นคู่หมั้นของเจ้าได้ จูหลง เขย่าตัวเหลือซิวอย่างไม่ยินยอมด้วยความริษยา ดูออกว่าเขาอยากจะชกเหลือซิวมากแค่ไหน อาการบาดเจ็บของเหลือซิวฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว หลังจากผู้อาวุโสตานจากไปคนอื่นๆต่างก็เข้าไปหาเหลือซิวเพื่อถามไถ่อาการบาดเจ็บ แววตาที่มองหลัวซิวก็เต็มไปด้วยความยกย่อง และยังบอกกับเขาว่าต่อไปจะมาขอคำชี้แนะจากหลัวซิว คนที่เข้ารอบไปรับการประเมินรอบที่สาม มีเพียงสามคนเท่านั้นก็คือหยุนเสี่ยวเต่าจางเต๋อและหลัวซิว ถึงแม้ว่าทั้งสามคนจะมีอายุที่ต่างกัน แต่พวกเขาล้วนเป็นสหายที่จริงใจต่อกัน พวกเขาหวังแต่เพียงว่าจะไม่ต้องมาต่อสู้กันในรอบที่สาม เพราะสำหรับพวกเขาแล้วนั่นมันเป็นเรื่องโหดร้ายสำหรับพวกเขา ในยามนี้หลัวซิวกำลังปรับลมหายใจ เขายังมีเวลาพักอีกราวครึ่งชั่วยาม ระหว่างนี้ก็ขบคิดไปด้วยว่าผู้อาวุโสตันเป็นผู้ใด พี่ไม่เหยา พี่โยโย่ พวกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างไหม หลัวซิว ถามชมสักครานทั้งสอง ไม่มี แต่อาจจะไม่ใช่สตรีที่เรารู้จัก เจ้าต้องรู้ว่าจิตใจของนางนั้น ยากที่จะคาดเดา อาจเป็นเพราะสายตาที่ซุกซนของเจ้า หรือไม่ก็เป็นการกระทำของเจ้าไม่เข้าตานาง จึงได้สร้างความขุ่นเคืองต่อนางก็เป็นได้ เท่านี้นางก็เอามาเป็นเหตุขัดเคือง หรือไม่ นางก็อาจจะหวังดีกับเจ้าจริงๆ อยากให้เจ้าได้ฝึกฝนอยู่ที่นอกสำนักสักระยะ ซูเมเหยากล่าว สตรีนางนี้ร้ายกาจนัก คิดไม่ถึงว่านางจะมีจิตเพลิงด้วย ถ้าคาดเดาไม่ผิด น่าจะเป็นจิตเพลิงจันทราม่วง ปโยโย่กล่าว ถูกต้อง ต้องเป็นจิตเพลิงม่วงแน่ ว่าแต่กันว่าจู่ๆดวงจันทร์ก็เป็นสีม่วง และเปล่งแสงสาดส่องลงมาอย่างโลกมนุษย์ ส่งผลให้พื้นดินบนโลกมนุษย์ถูกกลืนหายไป ท่ามกลางเปลวเพลิงสีม่วงเผาไหม้นานชั่วกัป เปลวเพลิงสีม่วงจึงได้สงบลง หลังจากนั้นพืชพันธุ์และสิ่งมีชีวิตก็เกิดขึ้น และในเวลานั้นจิตเพลิงจันทราม่วง หรือที่เรียกอีกอย่างว่าจิตเพลิงแห่งชีวิต แต่ทว่านั่นมันก็เป็นเพียงตำนานเล่าขาน ของจิตเพลิงจันทราม่วงเท่านั้น หรือว่าสตรีนางนี้มาจากโรคจันทราม่วง ซูมเหยากล่าว หลัวซิว คิดไปถึงว่าจิตเพลิงจะมีความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เขาค่อนข้างแน่ใจว่าซูมเหยาและป่โยโย่ต้องเคยเดินทางไปหลายแห่งบนโลกใบนี้ ไม่รู้สิ รอให้ข้าสู่ขอนางแล้วค่อยถามนางให้กระจ่างก็แล้วกัน <laughs> หลัวซิวกล่าวพร้อมกับกั้นหัวเราะ ยังไม่รู้ว่าเจ้าจะทำสำเร็จในปีไหน ถึงตอนนั้นนางอาจข้ามแดนนิพพานไปแล้ว ซูมเหยากล่าว เมื่อการบาดเจ็บได้ฟื้นฟูหายไป หลัวซิวก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าร่างกายของตนแข็งแกร่งมากขึ้น และปราณแท้ก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากผ่านการทรมานมาสักครู่ ปราณแท้ของเขาถูกบีบอัดและพัฒนาขึ้นไปไม่น้อย ภายในช่วงเวลาสั้นๆ ร่างกายก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดขนาดนี้ นี่ทำให้หลัวซิวแปลกใจอย่างลึก เขาเริ่มสงสัยว่าผู้อาวุโสตันคนนั้น อาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเขาจริงๆ แค่อยากขัดเกลาเขาเท่านั้น เพียงแต่วิธีการเข้มงวดและรุนแรงเกินไปหน่อย หลอกข้าเป็นศิษย์ในได้แล้ว ค่อยทดสอบเข้าเรือนไทตัน ถึงตอนนั้นเจ้าจะสามารถเสพความสุขกับค่าตอบแทนทั้งสองอย่างได้แล้ว หลัวซิวตัดสินใจ แล้วอยู่ๆเขาก็เกิดความสงสัยในตัวผู้อาวุโสตันนั้นขึ้นมา เพื่อที่จะติดต่อกับนาง ก็ไม่เพียงต้องไปที่เรือนไทตันเท่านั้น เพราะผู้อาวุโสไทตันเป็นหัวหน้าเรือนไทตันแห่งนั้นอยู่ยุ่นเซียวเตาและจางเต๋อ พวกเขาถูกโจหลงนำไปยังส่วนในสุดของสำนักไทอู่ หลัวเซียวและคนอื่นๆเห็นรานเรือนน้อยใหญ่จำนวนมาก เรือนยุทธฝ่ายในหมายเลขเก้าสิบเก้า พวกเราต้องไปที่นั่นหรือ ยุ่นเซียวเตาพูดออกมาเมื่อเห็นป้ายหมายเลข ไปเรือนพักผู้อาวุโส ตอนนั้นข้าเคยไปที่นั่นเช่นกัน จูหลงตบพุงกลมโตของเขาเบาๆ ใบหน้าเผยรอยยิ้มแปลกๆ การประเมินรอบที่สามไม่ได้น่ากลัวอย่างในรอบที่สอง ทว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อผ่านแล้วจะได้ประโยชน์ไม่น้อย